ว่าผู้ใดยาย
เอา ว่าว่าไผนี่ว่ามึงสิแปร
ว่ากูนี่แหล้วเป็นหยังเป็นหยัง
ฮะ มึงก็มาลามใส่หน้ากูจังสิ
มันเป็นหยัง
หญ้าน้ำกูแท้กูปลูกไว้แต่ให้เฉียดส้นแต่ให้จิหลีส้น
โอ้ย กูจึงหูจักกูก็เอาหัวมาลามหมดแล้ว
ลามมึงก็ขอกูนะแม่มึงเห็นนะที่กูปลูกครัวกูที่ปลูกได้เด้
ท้องหน้ากูว่าท้องหน้าผู้ใดไหม
ป้าดบังเน่บังเน่
เฮ้ย
บังเน่หญ้ากูเป็นหมด
กูก็เอาหัวมาเลี้ยงตัว กูเห็นมันบางบ้างนี่กูเห็นมันบางบ้างนี่เนาะ
เว้ยมึงเฮ็ดตั้งไหนนี่ มึงต้องหาแนวไม้กูได้นี่มึงไม่เฮ็ดตั้งเสีย
แจ้งตำรวจบ่
อันสั้นกูแจ้งผู้ใหญ่บ้านเด้
แจ้งพยาบาลแจ้งตำรวจเลยยายแจ้งสิบ่ได้บ่ถูกต้องบ่ถูกต้อง
เออบ่ถูกต้องได้เฮ็ดตั้งสี่
เว้ย แจ้งก็แจ้งต้นแล้วกู
เออ โอ้แจ้งเร็ว
เห็นมันนั่นน่ะมันตรงหน้ากูก็
มึงสิหาหยังมาแลกเปลี่ยนกับกูบัดนี้มึงเฮ็ดตั้งสี่
เอาหัวมา ลามโลดแล้ว
เงินเอาบ่ยาย
เออ
เงินเอาบ่
บ่จักได้ปานใดเด้
ตี
มันก็มีพอได้ใส่ได้สวยอยู่เด้มันเฮ็ดแบบนี้บ่เว้ากู
ตี
วาย
แม่
ตี
ทงหน้าเนาะ
มึงสิหาหยังให้กูนี่
ผู้ใดสิเอามาอยากเอาไปมาปลูกไว้
บ่แม่นกูเฮ็ดบ่ยาก
อืมสุว่าสิเกิดแต่ละเส้นเนาะยายเนาะ
เอ้ย
ตี
มึงจะเอาหยัง
เป็นเดิดเติด
มึงเอาหยังกับกู
อืม
มึงแน่
เออ
ฮะ
เป็นหมดมึงสิมีหยังให้กูสั่น
มึงจะเอาหยังกับกู มึงเอาบ่เนี่ย
เอาเบิ่งกันน่ะ
เอาบ่เนี่ย
เออก็จะจักน้อยอยู่แล้ว
เนี่ยมึงเอา
เออ
เอาอีหลี มึง
เอาอยู่ติยายเอาอยู่ติเงินเงินเอาบ่
เอารุ่นแล้ว
เงินเอาบ่
มาได้อันนี้ก็ดี
ติ
เอาพันอยากได้อีหลีอ่ะกินให้หมด
ลองมึงก็ดูยาย
ลองกัน
แซ่บ กุ๊บโบกที่แรกแซ่บดีบ่ ให้กูชิมนั่นเนี่ยเพียงอ่ะ
โอ้ บ่บ่พอปานใดวะ
บ่ปานใดติ
ห่วย
อืม
โอ้
บ่
หญ้า
ย
ได้จัก
กูเป็นไหมหญ้ากูเป็นกระโดดไหม
เออ มันแปลหลายพอเนาะยายเนาะ
เออมันเป็นหลายคน
อืม
ให้ซ้ำนี่ก็พอเหลือ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกซ้ำนี่
เอาขัน เอาอีกโบกนึงอีกเนี่ย
เออ
คันบอดให้แล้ว สิให้แล้วบ่โบกสองเออ
ที่สองสินะ เออ
อืม เจ้า
เป็นไงยายงัว
โบกสาม
เออ อันมึงคอยลามไปเด้อบัดนี้ลามเรา
เออ
เออ
นี่เลยเด้อ
เออ
เออ
เออคอยลามไป
ค่อยๆล่ามติแต่ว่า
อ่ะ
ล่ามได้เครื่องมือบ่
เอ้ยลามแต่ว่าบ่ให้ยามโดนเด้
เออ
อืม
ลามเครื่องมือเด้อ
เว้ย
อืม
ลามจนหมดปุ่นละเอาเอาเอาอีกขึ้นเอา
เออ
บวกสามบวกสาม
ฮะ อี
เอา
ผีมึงเงินหลายปานนี้ก็นั่นตัวนี้น้อยนี่เป็น
เอาเอาเอาให้มันหมดนะ เฮ้ย
โมงสามยาย
โบกที่สาม มันจะหมดแล้วเออ
โมงสาม
เนี่ยแต่กูรำว่าตอนนี้นึงเอาหลายโบกกระดอก แล้วกันบ่
เออมึงก็หยับลงมาลามลบปลาเขาก็ได้เลย
เออ
เออหยับลงมาลามดีอ่ะ
ลำแม่ป้าเขาละบัด
เออลามไปจัก ลามไปจักเครื่องมือเลยเด้อ
เอาโบกจี้จี้ให้กูลำปลาเขาเลยบัดเอา โบกจี้จี้ เอา
เออมึงคือใจดีแต่หมอ
โอ้ยไม่ใจดีไหนเนาะเพี้ยนรักไหม
บอกซียาย
เออ
บอกซีแล้ว
เรื่องไหนให้กูลำหมดบ่
เอาไปลงปลาเขากูแล้วเด้อหมอไปไปเลย เอาเขาป้าอ้อยไปไปเลยเด้อหมอ
บ่คือดีแต่ว่า
ไปไปเลย
คือดีแต่เชียว
เอาลงปลาเขาเออปลาเขาเลย
ตะกี้กูด่ากูวะ
เออ ไปป้าเขาเลยเออป้าอ้อยมุนเออไปเลยป้าอ้อยก็ไปเลย
ไปกัน
เออไปเลยตามสบายเด้อหมอเด้อ
เนี่ย
เออเลย เออเลย ตามสบายเลย
ใจเย็นยายใจเย็น เอาปลาปลาเขาปลาอ่อยลงในเล่นมาทีเนี่ย
เออลงได้เลยป้าเขาป้าอ้อยปล่อยไปตามสบายเลยเพี้ยน เออ
กลับเข้า
โอ้โหนี้นะถูก เมาโดน เออเต็มที่เลย
หมดแล้วมันหมดแล้วบ่เอาอีกหรอก
ไปไปเลย
หมดแล้วบ่เอาอีกหรอกซ้ำนั่นแหละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เต็มที่เลยเพี้ยนเต็มที่เลย ป้าอ้อยปล่อยไปเลย